ขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวเจ้าบ่าวด้วยนะครับ
ค่ะ
ท่านสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานครหกท่านนิยมบุญสิงห์นะครับ ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะครับ
อ่า ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านนิยมบุญสิงห์นะคะ อวยพรแก่คู่บ่าวสาวด้วยค่ะ
ก็ ก่อนอื่นนะครับก็ขอ ขอบคุณนะครับทางเจ้าภาพนะครับ ที่ได้ให้ผมได้รับเกียรติมาเป็น ในฐานะเป็นประธานในงานวันนี้ ก็เรียนคุณพ่อคุณแม่ของ เจ้าบ่าวเจ้าสาว แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมเองก็ในฐานะที่ผู้บังคับบัญชาก็ได้รู้จักกับคุณอมรรัตน์ คือน้องเก๋เนี่ยนะครับมาร่วมสองปีแล้ว ตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่ที่สรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานครหกนะครับ ก็ผมรู้สึกดีใจนะครับว่า ผมย้ายไปอยู่ที่ไหนนะครับลูกน้องได้แต่งงานนะครับ เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับว่า ทุกที่ผมก็จะถามว่า เพราะผมอยู่สรรพากรนะครับลูกสาวเยอะมากเลยนะครับตั้งใจอยากจะให้ลูกสาวได้มีชีวิตครอบครัวมากๆนะครับเพราะว่างานเราหนัก แล้วโอกาสที่ คนสรรพากรนะครับถ้าท่านขึ้นไปเนี่ย สุภาพสตรีเยอะมากผมอยากให้ ลูกสาวของผม ได้แต่งงานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมมีความรู้สึกผมดีใจกับเก๋นะครับปีที่แล้วก็ไปหนึ่งคู่ ปีนี้ปีงบประมาณห้าหกก็อีกหนึ่งคู่ครับดีใจมากนะครับก็เคยบอกเก๋ไว้ว่า ก่อนที่ผมจะย้ายนะคิดว่าคุณจะได้มีโอกาสมาร่วมงานแต่งงานคุณก็เป็นสิ่งที่ผมดีใจนะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับกับเจ้าบ่าวคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวนะครับที่ได้เก๋ไปเป็นลูกสะใภ้นะครับซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีความ มีความรู้นะฮะตั้งใจทำงานผมคิดว่ามีอนาคต นะครับเพราะว่าผมใช้งานทำงานอะไรต่างๆนะครับก็จะได้รับความสำเร็จทุกอย่าง เป็นคนที่มีความอดทนนะฮะเป็นผู้หญิงที่ ครอบครัวหรือว่าผู้ชายที่ได้ไปเนี่ยเป็นคู่ชีวิตถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ก่อนอื่นงานที่วันนี้จะมีมาได้นะครับจากดูไฮไลท์นะครับก็เห็นแล้วว่าทั้งคู่นั้น รู้จักกันและคบกันมานานนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนว่าวันนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะความรักของทั้งสองคน การที่งานวันนี้จะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีความรักความเข้าใจ